อ๋อชิบหาย เอ้า น้ำมันเบิดบ่ เฮ้ย เอาน้ำมันเบิด หรือไปยังไงวะ เอ้ย เอาชิบหาย โอ้โห <laughs> น้ำมันเบิด ไอ้เหี้ยเอ้ย เจนลูกใจเย็น <laughs> โอ้โห เหี้ยน้ำมันเบิด <laughs> น้ำมันเบิด คุย น้ำมันเบิด โอ้โหรถกู โอ้ย อาชีพหาย โอ้โห เกี่ยงทั้งเลย ขวยเอ้ย โอ้ชิบหายแล้ว ติดแล้ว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  จุงเอากันไหนวะ คุย รถน้ำมันเบิร์ดครับ ครับ
ผมเดี๋ยวผมยันไป
ยันไว้ป่ะครับ โอ้ยอยู่มาแต่หนาวเรียนเดียด โอ้ ฟังนี่ป่ะครับ โอ้ ที่ไปใช้ครับนี่
เดี๋ยวจะไปหาผู้สาวเนี่ย
โอ้ครับ โอ้ขอบคุณหลาย อยู่บ้านไหนเหรอครับนี่
ผมอยู่หนองยาว
เอาน้องยาว น้องยาวเดียดเท่าเดียวบ่เอ้าบ้านเดียวกัน อยู่หมู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่หมู่หนึ่งครับ
โอ้หมู่หนึ่ง
เอาหนึ่งบ้าน
แต่อยากอายคนยังวะ น้ำมันมันแพงช่วงนี้
อยู่ไหนเนาะ
อยู่นี่มีอยู่
คุณหมอแม่นหมอตะลุนหมอแม่น
แม่นครับ
ไอ้28อะเด้
โอ้มันแม่นหมู่ไอแอนเห็นบ่นี่ แม่นไอเวทหมู่ไอแอนแม่นบ่
ไอ้ชื่อเวียดนะ
แม่นหมู่ไอแอนอยู่บ่ หมู่ไอแอน
หมู่ให้หรอ
ไอแอนไอแอนแอนอันลูกผู้ซอยไหมนั่น
แม่น
โอ้ย
น้องเขาเนี่ย
โอ้ บ่แม่นรุ่นเดียวกันบ่แม่นบ่
แม่นรุ่นเดียวกัน
โอ้ ผมกับน้องไอแอนนี่นะนี่ ครับ คุณขึ้นคุณนาโยนนะ โอ้สบาย
ไปไหนไปเรียนบ่
ผมจะขึ้นไปเฮ็ดงานครับไอ้
อ๋อ ไหนว่าพอกูเผาอยู่บางหัวมืออยู่ไหนวะ
โอ้จังหวะที่แหละ <laughs> โอ้แม่นเลยมาแล้วบ่
อ่าเนี่ย
นี่ละไอ้ โอ้น้ำมันเบิดเสย ขอบคุณหลายครับ เอา95200ครับ โอ้ยปวดขา โอ้ บ่ได้เล่านี่สวยเลยเลย
มันเบิดบ่
น้ำมันเบิดแต่หนาวเรียนเดือดเหมือนครับ เอาจนเมื่อยเลย
แต่รถธรรมดาก็เมื่อยแล้วเนาะ
ครับ
เก็บ200ก็ซ้ำเติม100นึงที่เหลือน้ำมัน
แม่นครับ เติมหลายก็บ่ได้บ่มีเงินบาดนี้ ไอ้ กลับกันนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่